สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้มาพร้อมกับการเปรียบเทียบและเปรียบมวยนะครับ ระหว่าง Glock 48 กับ Glock 19 ฝั่งไหนจะดีกว่ากัน เป็นคำถามค้างคาใจกับทางร้านเรามานานพอสมควรนะครับ ในมิติที่ใกล้เคียงกัน เราจะเลือกใช้อันไหนนะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่อนุญาตให้หยิบยืม Glock 48 มาทำการรีวิวนะครับ กราบขอบพระคุณงามๆครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ดูจากลักษณะภายนอกลำกล้องความยาวใกล้เคียงกันนะครับ ดูแล้วดูด้านนอกแล้วแทบจะเท่ากันเลยเนาะ ลักษณะของสไลด์นะครับ ความยาวเท่ากันนะครับ เฟรมนะครับ เดี๋ยวจะลองวางทับให้ดูนะครับ ตัวเฟรมวางบังกันมิดครับ เท่ากันนะครับ มิติด้านข้างเท่ากันนะครับ แบบนี้นะครับ วางบังกันมิดนะครับ มองด้านข้างนี่คือเท่ากันนั่นแหละ พูดกันง่ายๆนะครับ แต่ Glock 48 ได้เปรียบตรงความบางครับ เรื่องของความหนาของสไลด์ที่บางนะครับ ประมาณ 22 มิลลิเมตรนะครับ 2 เซนนิดๆนะครับ มาถึง Glock 19 นะครับ Glock 19 ความหนาของสไลด์ไปที่ 26 นะครับ ห่างกันไปอยู่ 4 มิลลิเมตรนะครับ ตีเอากลมๆนะ ห่างกันประมาณ 5 มิลนะครับ ความหนาเนี่ย Glock 19 เนี่ยสู้ไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เรื่องของความบางนะครับ ดูจากด้านบนเห็นได้ชัดนะครับ Glock 48 เป็นระบบปฏิบัติการแบบ Gen 5 นะครับ ระบบชุดไกด้านในกลไกด้านในเป็นแบบของ Gen 5 นะครับ ซึ่งพัฒนามาจาก Glock 43 และ 43X นะครับ ตัวแมกกาซีนนะครับ สามารถบรรจุได้ 10 นัดนะครับ แต่ที่ทำให้เทียบเคียงกับ Glock 19 ได้ ท่านต้องไปเปลี่ยนปุ่มปลดแม็กกับเปลี่ยนใช้แมกกาซีนของ Shield Arm นะครับ ซึ่งจะสามารถบรรจุได้ 15 นัดเท่ากับของ Glock 19 ประเด็นนี้ครับที่หลายๆท่านยังเกี่ยงกันอยู่ว่า โอ้ จะเอา Glock 48 หรือ Glock 19 ดี ถ้าในราคาทัดเทียมกัน พูดกันง่ายๆว่า Glock 48 เนี่ยใหม่กว่าว่างั้นเถอะนะครับ ลำกล้องได้เป็น Marksman แล้วนะครับ เป็นของรุ่นใหม่แล้วนะครับ รมดำเป็นแบบ NDLC แล้วนะครับ ระบบปฏิบัติการใหม่กว่า ชุดเครื่องในใหม่กว่านะครับ อันนี้ก็คือข้อดี แต่ถ้าเดิมๆนะครับ เดิมๆ Glock 48 จะเสียเปรียบ Glock 19 อยู่ก็คือเรื่องของความจุแมกกาซีนนะครับ แมกกาซีนของ Glock 48 ใส่ได้แค่ 10 นัดนะครับ ส่วนของ Glock 19 เนี่ย ได้ 15 นัดมาตั้งแต่แรกนะครับ เป็น 15 นัดมาตั้งแต่แรกนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือ Glock 19 เนี่ยเอาแม็ก Glock 17 มาใส่ได้นะครับ อันนี้คือข้อได้เปรียบของ Glock 19 นะครับ ข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับของ Glock 48 ก็คือมี checker ด้านหน้ามาให้นะครับ แต่ถ้าเป็น Gen 5 นะครับ ก็จะมี checker หน้ามาให้ก็ถือว่าเสมอกันนะครับ Glock 19 เนี่ย ถ้าตัวสไลด์เองนะครับ เมื่อกี้เราพูดถึง Glock 48 เนี่ยเป็น NDLC แล้วนะครับ Glock 19 รุ่นเดิมไม่น้อยหน้ากว่ากันครับ เพราะ Glock 19 รุ่นเดิมเป็น Tenifer แท้นะครับ Tenifer แท้นี่คือแบบความทนถึกของผิวนะครับ จะทำมาดีกว่านะครับทำมาเนียนกว่า เพราะเป็นระบบการรมดำแบบเก่านะครับ ซึ่งใช้ไซยาไนด์ในการผสมด้วยนะครับ ตอนหลังมาเพื่ออนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ <laughs> เพื่ออนุรักษ์โลกนะครับ เลยต้องใช้สารอย่างอื่นในการเคลือบผิวแทนนะครับ สรุปวันนี้ฟันธงนะครับ ถ้าต้องการความแบนบางนะครับ พกไปไหนมาไหนแล้วค่อนข้างจะแบนบางนะครับ จับแล้วผู้หญิงใช้ได้นะครับ ผู้ชายใช้ดีนะครับ แนะนำเป็น Glock 48 ครับ แต่ถ้าสำหรับท่านที่มี Glock 17 อยู่แล้วนะครับ แนะนำให้ใช้ Glock 19 ครับ เพราะใช้แมกกาซีนเดียวกันได้นะครับ ด้วยน้ำหนักที่มากกว่า ด้วยระบบปฏิบัติการที่เก่ากว่า แต่เก่าที่ทดสอบผ่าน 100,000 นัดไปแล้วนะครับ ก็ต้องยกให้กับ Glock 19 นะครับ Gen 3 นะครับ เรียกว่าเก่าแต่เก่านะ <laughs> วันนี้สรุปกันให้ฟังนะครับสำหรับพี่ๆหลายๆท่านที่ถามกันมาว่าระหว่าง Glock 48 กับ Glock 19 เลือกอันไหนดีนะครับ ถ้าอยากได้แบนบางนะครับ เลือก 48 นะครับ ถ้าอยากได้ทนถึกนะครับ ใช้แมกกาซีนร่วมกับ Glock 17 ได้ก็ 19 นะครับ อันนี้แต่ละท่านก็เลือกกันเอาเอง ตามวิจารณญาณครับ วันนี้ขออนุญาตมาตอบคำถามพี่ๆหลายๆท่านครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ